สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวงควงกับโชคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ทุกคนมาฟังกันเลยค่ะว่าจะมีราศีใดบ้างนะคะ ราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ด้านการงานในช่วงเดือนแรกจะรู้สึกว่าเราหาคนพึ่งพาไม่ได้ ประกอบกับในบางคนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ให้ความร่วมมือ หรือไม่คอยช่วยเหลือเราในด้านการทำงานค่ะ บางคนอาจจะคิดที่จะหางานใหม่ บางคนอาจจะได้เริ่มงานใหม่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นจะมีความรู้สึกเข้มแข็ง วางเป้าหมายไว้อย่างดี วางแผนไว้ได้ดี มีความเข้าใจ มีความใจเย็นมากขึ้น และมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นค่ะ ประกอบกับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเราและเอ็นดูเราค่ะ การเงินนะคะ ระวังการโดนหลอก โดนโกงในช่วงต้นเดือน ระวังปัญหาเอกสารต่างๆ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคยเชื่อใจ แต่จะมาหลอกลวงยืมเงินเราแล้วไม่คืน หรือขอความช่วยเหลือเรา แต่กลับสร้างปัญหาด้านการเงินให้กับเรา ในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆให้พอชื่นใจ การวางแผนการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีมาก มีความสุข มีความสมบูรณ์ และคล่องตัวมากกว่าเดิมค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ระวังโรคกระดูกเล็กน้อย ส่วนใหญ่เป็นโรคความเครียด ทำให้นอนไม่หลับ สำหรับคนสูงอายุต้องระวังอัลไซเมอร์ค่ะ โชคลาภจะมาจากผู้หญิงที่เป็นคนทำงานหนัก ที่อยู่ใกล้ชิดคุณ และผู้ชายที่ทำอาชีพเกี่ยวกับธรรมชาติ หรือทำไร่ทำสวนนะคะ เลขนำโชคก็จะมีเลข 1143 นะคะ ราศีต่อไปก็คือราศีกุมภ์นะคะ เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมค่ะ ด้านการงานนะคะ คุณค่อนข้างมีความกังวลในการที่จะทำงานเสริม หรือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำงาน หรือการลงทุนใหม่ๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจ มองหาอนาคต การวางแผนอนาคตข้างหน้าค่อนข้างมีความกังวล ทั้งๆที่ดวงเปิดมากแล้ว และผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะให้โอกาสคุณ ในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะออกงาน หรือไม่อยากทำอะไรเดิมๆ แต่ก็ต้องรอเวลาหรือมีผู้ใหญ่ขอไว้ อยากให้คุณมั่นใจที่จะก้าวเดินออกมาทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เพราะดวงคุณค่อนข้างดีมากๆ ในช่วงเรื่องของการงาน ในช่วงนี้งานที่คุณทำได้ดีก็คืองานที่เกี่ยวกับผู้หญิง งานที่เกี่ยวกับความละเอียดละอ่อนนะคะ งานด้านอาหารและน้ำ ด้านการเงินนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ แม้ว่าคุณจะยังมีความกังวลอยู่ แต่เงินคุณนั้นไม่ขาดเลย ในเดือนนี้มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ และตัวคุณเองก็สามารถหาเงินและใช้เงินได้อย่างดี สิ่งที่ต้องควรระวังนะคะ ก็คือการที่มีคนมาขอความเห็นอกเห็นใจ และคุณเองก็มีความเมตตา แต่อาจจะช่วยเหลือคนผิด หรือช่วยเหลือคนไปแล้ว เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขามาหลอกลวงเรา เขาไม่ได้ลำบากจริงๆนะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของ คนในการใช้เงินด้วยค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้ออักเสบ หรือโรคเครียดนะคะ ความคิดมากหรือโรคซึมเศร้า ส่วนตัวคุณจะสุขภาพแข็งแรงดี ต้องระมัดระวังเรื่องความเครียดนะคะ อย่าคิดมากเท่านั้นค่ะในช่วงนี้ โชคลาภนะคะ จะมาจากผู้หญิงที่อายุอ่อนกว่าหรือหน้าเด็กกว่าคุณ และคนที่ชอบเดินทางบ่อยๆ ที่คุณรู้จักค่ะ เลขนำโชคก็จะมีเลข1กับเลข4นะคะ นี่ก็คือคำทำนายของ2ราศีนะคะ ราศีกุมกับราศีมังกรประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย